ไอแบงก์ เปิดสาขาใหม่ย้ายสาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติไปบางบัวทองย่านธุรกิจใกล้ตลาดมุสลิม ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ไอแบงก์ เปิดสาขาใหม่เพื่อย้ายสาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติไปยังสาขาบางบัวทองตั้งอยู่ในทำเลธุรกิจใกล้ตลาดบางบัวทอง ณ เจอเวนิวรัตนาธิเบศรบางบัวทอง ถนนบางกรวยไทรน้อย ตำบลสโนลอย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เพื่อยกระดับการให้บริการอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงแก่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองประธานและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนนทบุรี หัวหน้าส่วนราชการ นักธุรกิจ หน่วยงานพันธมิตร ตลอดจนลูกค้าธนาคาร เข้าร่วมพิธีเปิดธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สาขาบางบัวทอง และแสดงความยินดีในโอกาสเปิดสาขาบางบัวทอง อย่างเป็นทางการ โดยมีนายระบินพรพัฒกุล กรรมการและรักษาการผู้จัดการเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยพนักงานและผู้บริหารธนาคารให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
วันนี้ก็เป็นวันเปิดสาขาซึ่งเราจะทำหน้าที่เรากำลังเปลี่ยนเพื่อความยั่งยืนครับเราอยากจะเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและทำประโยชน์ต่อสังคมดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้พนักงานที่ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านและผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ช่วยกันยืนหยัดในการที่จะช่วยเหลือสังคมดำเนินธุรกิจหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพมีคุณธรรมและก็สามารถยังประโยชน์ให้กับชุมชนโดยเฉพาะชุมชนในบางบัวทองซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากทุกๆท่านไว้นะครับในฐานะกรรมการธนาคารและรักษาการผู้จัดการเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับมาช่วยส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือที่ทำให้พนักงานเนี่ยสามารถปฏิบัติภารกิจนี้ได้อย่างสำเร็จครับขอบคุณมากครับ
ธนาคารอิสลามเราตรงนี้นะครับซึ่งโดยศักยภาพแล้วตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมนะครับ ของ ชาวอำเภอบางบัวทองก็ว่าได้นะครับก็อยากจะ แนะนำนะครับให้ทางผู้บริหารนะครับว่าถ้ามีโอกาสนะครับได้มามีส่วนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐนะครับในการที่จะเข้าถึงประชาชนที่ในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยพวกเรานะครับในส่วนของภาคราชการเนี่ยก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาและพร้อมที่จะ มีส่วนในการผลักดันนะครับให้ พี่น้องชาวมุสลิมและก็ทางผู้บริหารของธนาคารนะครับได้มีโอกาสที่จะพัฒนาก้าวหน้าร่วมกันนะครับก็ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางผู้บริหารของธนาคารนะครับและก็รวมทั้งผู้นำทางศาสนาและก็ผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะเทศบาลเมืองบางทองนะครับที่อยู่ณที่ตรงนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีครับกับ ธนาคารอิสลามและก็ ทางผู้บริหารนะครับรวมทั้งพี่น้องมุสลิมทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับซึ่งก็ พี่น้องมุสลิมชาวบางบัวทองก็จะได้มีโอกาสนะครับในการที่จะได้มา ประสานงานแล้วก็ได้มีโอกาสมาใช้บริการนะครับกันอย่างมีความภาคภูมิใจว่าเรามี ไอแบงก์สาขาบางบัวทองแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะยิ่งกับคณะผู้บริหารนะครับที่ได้ ทำให้ไอแบงก์เกิดขึ้นได้ในบางบัวทองนะครับ ขอพรนะครับต่อพระผู้เป็นเจ้าให้ กิจการของไอแบงก์บางบัวทองนี้นะครับได้ประสบความสำเร็จก้าวหน้าต่อไปนะครับ
การเปิดสาขาใหม่ครั้งนี้เป็นการย้ายทำเลจากสาขาจากศูนย์ราชการไปยังทำเลย่านธุรกิจตั้งอยู่ที่ เจ เจ Avenue เลขที่ สามสองสี่ทับสิบสอง หมู่ที่ หก ถนนบางกรวยไทรน้อย ตำบลสนนลอย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เพื่อยกระดับการให้บริการ อำนวยความสะดวกในการเข้าถึงแก่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น เนื่องจากสาขาใหม่ตั้งอยู่ใกล้ชุมชนมุสลิม ใกล้ตลาดบางบัวทองเพียง สามร้อย เมตร มีมัสยิดรายล้อมประมาณ สิบเก้า แห่ง สำรวจกว่า สามหมื่น คน โดยเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา บริกรรมธุรกรรมทางการเงินตามหลักชะรีอะห์แก่ลูกค้าทุกวัยทุกศาสนาแบบครบวงจร ได้แก่ด้านการรับเงินฝาก ด้านสินเชื่อ บริการจัดการเงินซะกาต ตลอดจนผลิตภัณฑ์ตะกาฟุล สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ สาม สาม ห้า หรือ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ หรือ iBank Call Center โทร หนึ่งสามศูนย์สอง